ครับก็ ปัญหาหนึ่งนะครับของเครื่องปริ้น Brother ที่ว่ามันไม่ดึงกระดาษนะครับ ก็คือลูกยางดึงกระดาษหรือว่าลูกยาง feed กระดาษเนี่ยมันเสื่อมนะครับนี่ครับ มันจะเป็น ลูกยางแบบนี้อันนี้เป็นอะไหล่ที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษของเครื่องปริ้น brother dcp t ห้าสองศูนย์ w นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ พลิกตัวเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับมันจะมี ช่องกระดาษนะครับช่องใส่กระดาษอยู่เราต้องถอดช่องใส่กระดาษออกนะครับ ครับ แล้วก็พลิกตัวเครื่องขึ้นครับ เอามือจับไว้นะครับเห็นไหมครับด้านล่างมันจะมี ตัวดึงกระดาษอยู่นะครับเป็น ลูกยางสองชิ้นนะครับ เราใช้มือค่อยๆงัดมันออกมาครับค่อยๆงัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นลูกยางแบบนี้ครับ อันนี้มันใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วนะครับมันก็จะ ดอกมันก็จะตื้นนะครับ ก็ถอดออกมาครับ ใช้ไขควงนะครับหรือว่าหาอะไรก็ได้แบนๆงัดมันออกมานะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ลูกยางที่สั่งมาใหม่แทนนะครับนี่ครับเทียบของเก่ากับของใหม่ เห็นไหมครับร่องมันต่างกันเลยนะครับ ใส่ให้มันสุดพอดีเลยนะครับ อืมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ ใส่ไปในแกน แทนของเดิมเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปใส่แทนที่ ตัวดึง ลูกดึงกระดาษเหมือนเดิมเลยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ วางลงครับ ก็ใส่ ตัวป้อนกระดาษเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาใช้งานดูนะครับว่าเครื่องปริ้นมันจะดึงกระดาษไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารดูนะครับ ก็เครื่องปริ้นก็กลับมาดึงกระดาษเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะหา ลูกยางนะครับ ลูกยางป้อนกระดาษ ลูกยางดึงกระดาษนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับในแอป Shopee หรือว่าเอาชื่อไป search ก็ได้นะครับ มันจะชื่อว่าลูกยางฟีดกระดาษนะครับของ Brother นะครับ ส่วนของยี่ห้ออื่นนะก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับคนที่มีเวลาซ่อมเครื่องปริ้นเองนะครับ โอเคครับ